สวัสดีครับก็มาพบกับช่องนายน้อยคนมือบอนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับเพื่อนๆ เวลาก็ประมาณ บ่าย 4 โมงแล้ว เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ โชคดีกันหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมบอนสีในตู้นะครับ บอนสีในตู้เราก็จะ สวยสดใสนะครับช่วงนี้แดดออกแล้วนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันช่วงนี้ก็มีแดดแล้วนะครับบอนสีเราก็ โดนแดดก็สดชื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ดู ต้นนี้นะครับ ทรัพย์พูนผล สวยมากเลยนะครับทรัพย์พูนผล บอนสีในตู้เราก็จะ ใบสวยใบดกนะครับ สวยนะครับ มีหลายๆท่าน ถามว่า เลี้ยงบอนสี นอกตู้จะได้หรือเปล่านะครับ ก็ได้นะครับได้แต่ใบเขาจะไม่สวยนะครับ อันนี้เป็นอัปสรสวรรค์นะครับเพื่อนๆนะครับ สวยงามมากเลยนะครับอัปสรสวรรค์ของผม เป็นบอน เก่าบอน ทั่วๆไปแล้วนะครับแต่ความสวย ของน้องเขา ไม่เก่าเลยเป็นอมตะเลยนะครับอัปสรสวรรค์ สวยมากนะครับ ดารานพรัตน์ นะครับ ไม่มีน้ำแล้วนะครับ เอาน้ำออกจากภาชนะรองแล้วนะครับ อีกสัก 3-4 วันว่าจะรื้อ ลองผ่าหัวดูนะครับ อยากทำจำนวนดารานพรัตน์แล้วนะครับ นี่แหละครับบอนสี ที่อยู่ในตู้นะครับ สวยนะครับสวยใบดก นะครับใบสวยใบเยอะนะครับ นอกตู้ เขาก็จะ อย่างเงี้ยครับหลวงราชเสน่หานะครับนอกตู้ ก็จะ ได้นะครับแต่ ใบเขาก็จะแค่นี้นะครับเพื่อนๆนะครับ นอกตู้ นะครับ แต่บางตัว นอกตู้เขาก็โอเคอยู่นะครับ แต่ส่วนมากถ้าเป็นบอนที่สวยๆบอนที่ เทพๆหน่อย ในตู้จะดีกว่านะครับ มาดูตู้นี้กันบ้างครับเพื่อนๆตู้นี้นะครับ ก็สวยสวยงามนะครับ เนี่ยชายชนนะครับ ป้ายแดงเกือบทั้งใบเลยนะครับสวยงามมาก นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ธาตุบางแก้ว นะครับ สวยงามนะครับสีชมพูนะครับมีเม็ดสีแดงๆขาวๆมี แบ่งปันอยู่นะครับธาตุบางแก้ว เพื่อนๆสนใจก็ ทักมาได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น ดา มณีล้อมเพชรนะครับเพื่อนๆ ดูสิครับใบนี้ ด่าง เหลืองชมพูเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับมณีล้อมเพชร นะครับ สวยนะครับ สวยงามมากนะครับ ผมมีจำนวนผมมีแบ่งปันอยู่นะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ มณีล้อมเพชรนะครับ ทักมาได้นะครับ ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ ด่างสวยมากเลยนะครับมณีล้อมเพชรนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ แบ่งปันในราคาเบาๆไม่แพงนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ต้นนี้สวยจริงๆนะครับเพื่อนๆ ออกด่าง สีเหลืองเลยนะครับต้นนี้ สวยงามมากนะครับ200 บาทรวมส่งนะครับ ต้นโตแล้วนะครับเพื่อนๆใครได้ไปรับรอง นะครับไม่ผิดหวังแน่นอน ด่างสวยแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ บอนสีในตู้เราก็จะใบสวยใบดกนะครับ ใบสวยใบดก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพรหมพิมานนะครับ สวยงามมาก แล้วมาดู ที่อยู่นอกตู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดู ครับก็มาดูบอนสีที่อยู่ นอกตู้นะครับก็ สวยยังสวยอยู่นะครับแต่ก็จะ ใบ ไม่เยอะเหมือนในตู้นะครับ กระถางละ2ใบ3ใบนะครับเพื่อนๆ แต่ที่แน่ๆนะครับมาดูนี่ชายชนของผมนะครับ เหลือแค่นี้นะครับเพื่อนๆ <laughs> ดูเลยครับนอกตู้นะครับ ตรงนี้จะเป็นใบแหว่งไปแล้วนะครับ ตัวหนอนนะครับตัวหนอนมากินใบเขาหมดไปแล้ว นะครับ ก็อย่างนี้แหละครับบอนสีนอกตู้ เลี้ยงก็เลี้ยงได้นะครับสวยก็สวยอยู่นะครับ แต่เราต้อง ดูแล เขาเป็นพิเศษนะครับ ไม่ให้แมลงหรือหนอนมากัดกินใบของเขานะครับ แต่ถ้าเป็นในตู้ก็จะหมดปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องพวกนี้นะครับสำหรับการเลี้ยงบอนสี สำหรับคลิปนี้ก็เอา บอนสี สวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็มี แบ่งปันนิดหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ ผมก็ จะขึ้นเบอร์ขึ้นไลน์ไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆแล้ว มีความสุข ในการเลี้ยงบอนสีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ